สำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตร ได้ดำเนินโครงการพัฒนางานประจำสู่งานวิจัย หรือ R2R ประจำปี 2564 เรื่อง ทำอย่างไรจึงจะได้รับโครงการจากแผนพัฒนาจังหวัดมาพัฒนางานส่งเสริมการเกษตร เนื่องจากโครงการส่งเสริมการเกษตรที่ดำเนินการในปัจจุบัน มีลักษณะเป็นแบบ top down เมื่อนำโครงการไปขับเคลื่อนหรือดำเนินการในพื้นที่เป้าหมาย เกิดข้อจำกัดหลายประการ เนื่องจากผู้ปฏิบัติและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องจำเป็นต้องดำเนินการให้เป็นไปตามที่กำหนดไว้ในคู่มือการดำเนินงาน ซึ่งอาจจะไม่เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ คน สินค้า และไม่สอดคล้องกับปัญหาและความจำเป็นของพื้นที่นั้นๆ การขอรับงบประมาณสนับสนุน โครงการจากแผนพัฒนาจังหวัด กลุ่มจังหวัด รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นโครงการแบบ Bottom Up ผู้ปฏิบัติหรือผู้เกี่ยวข้องดำเนินการจัดทำขึ้น เพื่อใช้ในการขับเคลื่อนงานเชิงยุทธศาสตร์ระดับพื้นที่ จุดเด่นของโครงการคือ ได้รับการวิเคราะห์และออกแบบ เพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหา หรือสนองตอบต่อเป้าหมายการพัฒนาแบบเฉพาะเรื่อง เฉพาะพื้นที่ ซึ่งมีศักยภาพและความเป็นไปได้ในเชิงปฏิบัติอยู่ในระดับสูง การดำเนินโครงการพัฒนางานประจำสู่งานวิจัย ประจำปี 2564 กรมส่งเสริมการเกษตร และสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 6 จังหวัดเชียงใหม่ ได้สนับสนุนความรู้ทางวิชาการ เพื่อให้คณะทำงานมีองค์ความรู้ สามารถพัฒนาโจทย์วิจัย เพื่อพัฒนางานส่งเสริมการเกษตร ได้แก่ หลักการออกแบบงานวิจัย หลักการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อดำเนินงานวิจัย การเขียนเรื่องเล่าบรรยายผลการดำเนินโครงการ R2R เมื่อได้รับองค์ความรู้ และเป้าหมายในการดำเนินงานที่ชัดเจนแล้ว สำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตร จึงได้เริ่มต้นจัดตั้งคณะทำงาน และดำเนินการรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบัน ด้วยเครื่องมือแผนภูมิก้างปลาหรือฟิชโบน ทำให้พบว่า การขอสนับสนุนงบประมาณจากแหล่งงบประมาณดังกล่าวนั้น มีองค์ประกอบและปัจจัยทั้งภายในและภายนอก ที่มีเงื่อนไขอันนำไปสู่ประเด็นปัญหาหลายประการ จึงได้กำหนดวัตถุประสงค์ของงานวิจัย ซึ่งเป็นสิ่งที่คณะทำงานต้องการให้เกิดขึ้นด้วยกระบวนการเรียนรู้ ประกอบด้วย การเรียนรู้กระบวนการจัดทำแผนงาน และโครงการพัฒนางานส่งเสริมการเกษตร การจัดทำโครงการแบบบูรณาการ และการจัดการช่องทางการนำเสนอโครงการ วิธีการดำเนินงานและเครื่องมือในการเก็บข้อมูล เวทีที่ 1 การประชุมคณะทำงาน เพื่อปรับมุมมองให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน รับรู้เป้าหมายของกระบวนการ R2R แล้วร่วมกันทบทวนองค์ความรู้เดิม และประสบการณ์เรื่องการจัดทำแผนงานและโครงการส่งเสริมการเกษตร โดยใช้การประชุมกลุ่ม และตารางบันทึกข้อมูล เป็นเครื่องมือในเวทีนี้ ผลลัพธ์จากเวทีที่ 1 พบว่าปัญหาใหญ่ของคณะทำงาน คือการรับรู้และความเข้าใจในปัญหา อันเกิดจากทัศนะของผู้จัดทำโครงการ รวมถึงมุมมองเชิงยุทธศาสตร์ที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งคณะทำงานส่วนใหญ่ยังติดอยู่กับกรอบความคิด และแนวทางเดิมที่เป็นงานจากส่วนกลาง เวทีที่ 2 การประชุมคณะทำงาน เพื่อวิเคราะห์องค์ประกอบทั้งหมดของกระบวนการจัดทำโครงการ โดยใช้เครื่องมือ SWOT Analysis รวมถึงการคัดเลือกพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูล ผลลัพธ์จากเวทีที่ 2 พบว่าประสบการณ์และการยอมรับในข้อมูล แตกต่างกันไปในมุมมองของแต่ละบุคคล เนื่องจากส่วนใหญ่ไม่มีประสบการณ์ หรือมีประสบการณ์ปฏิบัติงานในพื้นที่ค่อนข้างน้อย การจัดเวทีครั้งนี้ได้คัดเลือกพื้นที่ในการเก็บข้อมูล ได้แก่อำเภอบึงนารางและอำเภอสามง่าม เวทีที่ 3 การลงพื้นที่เก็บข้อมูล ที่อำเภอบึงนารางและอำเภอสามง่าม เพื่อเรียนรู้ความคาดหวังของเกษตรกร และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โดยนัดหมายกับตัวแทนของเกษตรกรสาขาต่างๆ เช่น กลุ่มอาชีพ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน Smart Farmer อาสาสมัครเกษตรกร เพื่อรับรู้มุมมองและแนวทาง รวมทั้งข้อเสนอต่างๆ โดยการจัดเวทีสนทนาแบบกลุ่ม ใช้เครื่องมือ Mind Map และกระบวนการ AIC ผลลัพธ์จากเวทีที่ 3 พบว่าเกษตรกรมีความคาดหวังที่หลากหลาย และกระบวนการมีส่วนร่วมของเกษตรกรนั้น มีความสำคัญต่อแนวทางการดำเนินโครงการเป็นอย่างยิ่ง เมื่อนำมาผสมผสานกับกรอบยุทธศาสตร์ระดับพื้นที่ เวทีที่ 4 สรุปผลการเรียนรู้เชิงวิจัย เพื่อแก้ไขปัญหาการจัดทำโครงการส่งเสริมการเกษตร และการจัดการช่องทางนำเสนอโครงการ เพื่อให้ผู้มีอำนาจหน้าที่ เห็นชอบและสนับสนุนเงินงบประมาณเพื่อดำเนินงาน โดยถอดบทเรียนจากทุกเวที แล้วใช้บทเรียนมาเป็นกรอบแนวคิด นำมาสู่กระบวนการจัดทำโครงการ โดยใช้เครื่องมือที่สำคัญประกอบด้วย Supply Chain และ Problem Tree มาร่วมกันวิเคราะห์ และกำหนดกรอบโครงการแบบบูรณาการ ผลลัพธ์จากเวทีที่ 4 พบว่าหลังจากการวิเคราะห์และจัดการ Value Chain การจัดทำโครงการยังคงต้องมีการรวบรวมข้อมูล และประเมินสถานการณ์กันต่อไป เนื่องจากจังหวัดพิจิตรได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 คณะทำงานอยู่ระหว่างการทบทวนเครื่องมือและกรอบแนวทางการพัฒนา เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดทำแผนงานและโครงการส่งเสริมการเกษตรที่เป็นไปตาม Value Chain รวมทั้งสอดคล้องกับองค์ความรู้ที่ได้ร่วมกันพัฒนาต่อไป ผลการดำเนินงาน หลังจากผ่านกระบวนการเรียนรู้ทั้ง 4 เวที สามารถสรุปผลการดำเนินงานได้ดังนี้ 1. กระบวนการจัดทำโครงการที่ผ่านมา มีข้อจำกัดที่เป็นปัญหาและควรได้รับการแก้ไข หรือพัฒนาให้เหมาะสมมากขึ้น 2. การจัดทำโครงการส่งเสริมการเกษตร ควรจัดทำร่วมกัน ไม่แยกกลุ่มภารกิจงาน โดยใช้ข้อมูลจากแผนพัฒนาการเกษตรที่เป็นปัจจุบันเป็นฐานข้อมูล 3. ชุดความรู้ที่ได้จากการถอดบทเรียน ซึ่งได้สรุปออกมาในรูปแบบของห่วงโซ่คุณค่า หรือ Value Chain คณะทำงานมีเป้าหมายที่จะถ่ายทอดไปยังเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรทุกท่านในพื้นที่จังหวัดพิจิตร โดยใช้เวทีเรียนรู้ตามระบบส่งเสริมการเกษตร เพื่อให้นักส่งเสริมการเกษตร ได้เรียนรู้แนวทางในการนำ R2R ไปพัฒนางานส่งเสริมการเกษตร ในพื้นที่เป้าหมายที่รับผิดชอบต่อไป